เดือนสิงหาคมวันหยุดมันช่างเยอะดีจริงๆ ได้เวลามาหาแมพน่าเล่นกันแล้วครับ กับคอนเทนต์ ห้า แมพน่าเล่นประจำเดือนสิงหาคม แต่ว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ จะทำการขอเปลี่ยนชื่อเป็น ห้า แมพน่าเล่นใน Roblox แล้วตามด้วยเลข อี พี ก็แล้วกันนะครับ เพื่อกันความสับสน แต่คอนเซปต์เนี่ยก็ยังคงเป็นการหาแมพดีๆน่าสนใจที่คนอาจจะไม่รู้จัก หรืออาจจะกำลังเป็นกระแสจนน่าเอามาทำคลิปก็จะนำมาแนะนำให้ทุกท่านเพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจลองเล่น หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่านี่เป็นคลิปจัดอันดับ ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้มีแมปดังๆมาอยู่ในคลิป เพราะไม่รู้จะแนะนำไปทำไม ในเมื่อทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้ว แถมถ้าเอาแมปดังๆมาหมดเนี่ยแบบกระแสน้อยๆเนี่ยไม่น่าจะได้อยู่ใน list นี้สักแมปแน่นอน เอาไว้ถ้ามันดีจริงๆ หรือไม่รู้จะเอาแมปอะไรมาแล้วนะครับ ก็จะเอามาแนะนำให้ทุกท่านแล้วกันนะครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่าสำหรับคลิปนี้จะมีแมปอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า
From Shovelware Studios Hollywood, it's your new favorite show. Welcome to Shovelware's Brain Game.
Shovelware Brain Game ถึงเวลางัดสมองที่มีความรู้อันน้อยนิดออกมาใช้กันได้แล้ว กับทีวีเกมโชว์สุดป่วนลับสมองประลองความรู้ เราจะได้เข้าไปเป็นผู้แข่งขันในรายการเกมโชว์ชื่อดังอย่าง Shovelware Brain Game ที่มีพิธีกรอย่างกล้วย มาดำเนินรายการ แบบนี้จะให้ feel เกมโชว์แบบเป๊ะๆเลย ที่เราจะสามารถเลือกหมวดความรู้ต่างๆ และแย่งกันตอบให้ไวที่สุด โดยที่เจ้าของคำถามเนี่ยหากตอบถูกจะได้ สิบ คะแนนส่วนผู้เล่นที่เหลือเนี่ยจะได้คะแนนตามเวลาที่สามารถตอบได้ หากตอบได้ก่อนเนี่ยก็จะได้คะแนนเยอะกว่า ในระหว่างเกมก็จะมีข้อโบนัสที่ถ้าหากตอบถูกเนี่ยเราจะได้รับของรางวัลแถมไปเลย เกมก็จะเล่นวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายใครที่มีคะแนนเยอะสุดเนี่ยก็จะได้รับรางวัลใหญ่ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็ปั่นๆทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นของโบราณที่ดันทำแตกกลางรายการแล้วก็แถมกาวมาให้ หรือจะเศษซากเครื่องบินเนี่ยก็เอามาแจกเหมือนกัน เท่านั้นไม่พอครับ ระหว่างดำเนินรายการเนี่ยก็จะแอบมีมุกต่างๆใส่มาให้เราขำๆด้วยแต่สำหรับแบบนี้นะครับอาจจะต้องเข้าใจภาษานิดหน่อยนะครับเพื่อความอินที่ดียิ่งขึ้น และสำหรับใครที่จะเล่นในมือถือนะครับแบบนี้เนี่ยก็สามารถเข้าเล่นได้ด้วยนะ
That's all for this round, but we'll be right back with another episode in just a few minutes.
Hunting Season ถ้าล่ามอนนั้นไม่เร้าใจเนี่ยก็ล่าปีศาจไปเลยละกัน กับแมปแนว action horror ที่คุณจะต้องต่อกรกับเหล่าอาวุธชีวภาพผิดกฎหมาย ที่ดันหลุดออกมาจากแหล่งทดลอง และกำลังไล่ล่าหาแหล่งอาหารใหม่อยู่ ตัวแมปก็จะมีโหมดมาให้เล่นหลากหลายแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดล่าปีศาจ โหมดเอาชีวิตรอดทำภารกิจขอความช่วยเหลือ มาพร้อมกับด่านให้เราเล่นถึง สี่ ด่าน และรองรับการตั้งทีมออกล่าได้สูงสุดทั้งหมด สิบ คน gameplay การเล่นเนี่ยก็คือจะมีอยู่ สอง phase หลักๆ ช่วงเช้าจะเป็นการรวมกลุ่ม ฟาร์มหาของใช้ เช่นพวกอาวุธปืน ยา ของช่วยเหลือต่างๆ และเซตพื้นที่ในการตั้งรับปีศาจ ในส่วนของ phase กลางคืนก็จะเป็นการล่าจากเหล่าปีศาจที่มีมาหลากหลายรูปแบบเลยครับ แล้วแต่เราจะเจอ ด้านภาพกราฟิกเนี่ยก็จัดเต็มครับทั้งแสงและเงา แต่กลางคืนน่ะแอบมืดๆไปหน่อย ใครที่อยากล่าปีศาจแบบภาพสวยๆนะครับ แบบนี้แนะนำเลย แถมในมือถือเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นได้ด้วยนะครับ Anarchy Arena Map Third Person Hero Shooter ที่มีรูปแบบการเล่นค่อนข้างรวดเร็ว เราสามารถเลือกตัวละครได้ตามต้องการ โดยที่แต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมี skill ความสามารถพิเศษแตกต่างกันออกไปในแต่ละคลาส ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน และตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีค่าเลเวลเฉพาะแยกกันไป โดยในตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของการปลดล็อก talent ของตัวละคร ยิ่งตัวละครนั้นมีเลเวลสูงเนี่ยก็จะปลดล็อก passive ต่างๆมาให้เราได้ใช้เยอะขึ้น ในส่วนโหมดการเล่นยังมีแค่team deathmatch ที่แบ่งฝ่ายออกเป็น สอง ทีม ใครคนใดคนหนึ่งในทีมกำจัดครบตามจำนวนที่กำหนดก่อนก็จะเป็นผู้ชนะไป โดยแต้มที่ได้จากการเล่นเนี่ยก็สามารถนำเอาไปใช้เพื่อปลดล็อกตัวละครและซื้อ skin สวยๆใส่ได้ แบบนี้ใครที่เล่นในมือถือนะครับก็สามารถเข้าไปใส่นัวกันได้ด้วยนะ Primal Hunt รวมพลคนล่าไดโนเสาร์ map จากงาน Roblox Game Fun เมื่อช่วงปีที่แล้ว โดยหลังจากที่ให้เปิดทดสอบไปในช่วงกลางปี ตอนนี้ตัว map ก็เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับ โดย Primal Hunt เนี่ยจะเป็น map แนว Monster Hunting ที่จะเน้นไปในทาง Casual ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นครับ เน้นเร็วๆ มันๆ มากกว่า gameplay การเล่นก็คือเราจะลงไปในแผนที่เปิด และทำการล่าไดโนเสาร์ด้วยอาวุธต่างๆ ตาม playstyle ของเรา และนำชิ้นส่วนต่างๆมา craft เพื่ออัปเกรดอุปกรณ์และชุดเกราะของเรา เพื่อนำไปล่าไดโนเสาร์พันธุ์ที่โหดยิ่งขึ้น ตัว map มาพร้อมกับภาพที่สวยงามและโมเดลเนี่ยไม่เหลี่ยมด้วยนะครับ แต่การเคลื่อนไหวเนี่ยอาจจะดูแปลกๆหน่อย เพราะทีมพัฒนาเนี่ยเคยทำเกมนี้มาก่อนแล้ว แต่ว่าเป็นเวอร์ชัน วี อาร์ สำหรับมือถือนะครับก็สามารถเข้าเล่นแบบนี้ได้ด้วยนะ DODGE STARS! map กีฬา Dodgeball Action สุดเดือด gameplay ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็คือ Dodgeball นั่นแหละ แต่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเพื่อให้เล่นได้สนุกยิ่งขึ้น โดยเกมจะแบ่งฝ่ายออกเป็น สอง ทีม จากนั้นก็จะแจกลูกบอลมาเยอะมาก เพื่อให้เราเนี่ยไปหยิบมาปาใส่กัน ใครที่โดนปาอัดจนเลือดหมดหลอดก่อนเนี่ยก็จะออกจากเกมไป ทีมไหนผู้เล่นออกหมดก่อนเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายแพ้ จุดพิเศษของแมปนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น Movement Action ที่สุดเท่เนี่ยแหละครับ เราสามารถที่จะรับบอลกลิ้งหรือสไลด์ได้ แต่การเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะมีค่า stamina นะ ถ้าใช้จนหมดเนี่ยก็ระวังเป็นเป้านิ่งไว้ด้วยแล้วกันครับ นอกจากโหมดคลาสสิกทั่วไปเนี่ยตัวแมปก็ยังมีโหมดอื่นๆด้วย เช่นโหมดปาระเบิด เท่านั้นยังไม่พอบางทีเนี่ยก็จะมีการสุ่มอีเวนต์พิเศษขึ้นมาเพื่อความใส่นัวเข้าไปด้วย ในทุกการเล่นเราจะได้แต้มเพื่อนำมาใช้ซื้อของตกแต่งตัวละครเราได้ด้วยนะ และแน่นอนครับแมปนี้ในมือถือเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นได้ เรียบร้อยกับ ห้า แมปประจำ อี พี นี้ ชอบแมปไหนกันบ้างก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ หรือจะลองเข้าไปโหวตแมปที่ชื่นชอบที่สุดตรงแท็บชุมชนเนี่ยก็ทำได้เช่นกัน คิดว่าน่าจะทำโพลหลังจากลงคลิปนี้ไปประมาณ หนึ่ง วันนี่แหละ ว่างๆก็แวะเข้ามาโหวตกันได้นะครับ เพื่อจะได้เอาไว้ใช้อ้างอิงเวลาทำคลิปแนะนำแมป อี พี ต่อๆไปสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็เช่นเคยครับ นั่นแหละดูมาตั้งเยอะแล้ว เอาหน้ามันฟรีนะ เพียงแค่กดไลค์กด sub ช่องเท่านั้นเองครับ หรือจะถ้าทำให้สุดหล่อเท่เนี่ยก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้ครับ ไม่รู้จะพิมพ์อะไรอย่างนั้นเหรอ เอาเป็นว่าพิมพ์แค่คำว่าอยากกินโกโก้ปั่นก็ได้ครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามากันได้เลย หรือจะ donate Super Thanks เนี่ยก็ยิ่งยินดีเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูมาจนจบ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป